โอ้ผมซีมาก สวัสดีฮะ สวัสดีวันที่ 14 หรือเปล่า น่าจะ 14 นะ ถ้าจะไม่ผิดเมื่อวัน 13 ไม่ใช่หรอ ใช่ วันนี้ที่ 14 กันยายน 2515 เป็นวันที่ไปเรียนนะฮะ <laughs> ก็จะใส่เสื้อทองของมหาวิทยาลัยนะฮะ ก็ต้อง นิดนึง คือต้องสุภาพนิดนึงอะเนาะ <laughs> แต่ขอโทษด้วยที่หัวไม่สุภาพ แต่ว่าแต่ชุดสุภาพอยู่นะ วันนี้ก็ มีเรียนคาบเช้าฮะ แล้วก็ตอนบ่ายก็ต้องไปช่วยทำ prop ต่างๆนานาที่จะไว้แสดงละครนะฮะ <sighs> ก็ยังอยากจะบ่นว่าฉันเรียนสาขาอะไรกันแน่เนี่ย <laughs> เหมือนกับ โอ้ผมเข้ามาอ่ะ ไม่ออกเลยนะ โอเค ก็ <laughs> เรียนหลายอย่างเกินจนแบบ มันไม่สุดสักทางจนแบบเราคิดว่า จบไปจะได้คุณภาพจริงป่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเริ่มรู้สึกกังวลเลยเครียดเล็กน้อยนะฮะ <sighs> ช่างเถอะตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่ต้องไปมอแล้วก็ See you เป็นเด็กเอ๋อมาเรียน
ทำไมเน็ตกูไม่ขึ้น
อาจารย์ยังไม่มานะฮะ
อ่า
ผมฟูเวอร์
หมวกของคุณอริสาเหรอ
มินาซังขอหวังว่า
รอยเลือดนี่นะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
แต่จะว่าไปแล้วคุณมิซึมุจิก็มีแผลที่ข้างแก้มด้วยนี่นะ
2 ถึงทุ่ม 2ทุ่มแล้วก็เป็นเวลาที่ แต่งนิยายแหละแต่ว่าเรามาเลทแล้วก็เลยจะ ดูการ์ตูนไปก่อน <laughs> แล้วก็แต่งนิยายทีหลัง
พลาสติกเหรอ
ตอนนี้รู้สึกไม่มีแรงทำอะไรเลยอ่ะ
มีชิ้นส่วนของบอลลูนอยู่นี่ โคนันคุง อ๋อ ชิโนโกะบอกว่าจะไปที่เส้นชัยแน่
energy หมดแล้ว
จะไปเดี๋ยวนี้แล้วครับ
งั้นขอตัวไป ก่อนนะฮะ บ๊ายบาย